กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผม Arena of Angel นะฮะก็เป็นเกมจัดทีมต่อสู้ภาพสวยนะฮะน่าเล่นมากนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดไม่ว่าจะเป็นจักรวาล Ragnarok นะฮะ Summoner War ทุกภาคนะฮะ Honkai Star Rail รายเดือน Genshin Impact นะฮะ Dragon Net นะฮะเว็บไซต์ นะฮะ LINE แอด Facebook ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็แพ็คที่ขาดไม่ได้สำหรับคนยังเล่นกันอยู่เนาะ Power of God นะ New World นะฮะ แล้วก็ Here of Light Eclipse นะฮะแล้วก็3ก๊ก Tactic M นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะฮะ นี่ฮะมาถึงมาลุยเกมกันก่อนนะครับผม login Google ไปสิครับ <laughs> โอเคตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะฮะ เพราะเกมมันเพิ่งเปิดนะฮะสดๆร้อนๆนะฮะ ภาพดีมากนะฮะน่าเล่นมาก สวยมากมาก <laughs> เอาละครับมาดูนะฮะฉากแรกเลยนะครับผม ก็จะเป็นฉากรวมตัวละครเทพๆนะฮะ ภาพลายเส้นก็ ดูดีมีสกุลนะฮะแล้วก็ <laughs> สกิลก็โอเคเลยนะฮะ ปึ๊บ นี่ชุบชีวิตหมู่เป็นไงล่ะ <laughs> โคตรโหด ตัวนี้ต้องมีไว้ใช้นะฮะไม่รู้จะหาจากไหน <laughs> อยู่ที่ดวงกระชาใครกระชามันนะอันนี้ลาก skill ได้นะเห็นไหม ไปเยี่ยงเนี่ยเหมือนยอนยิงเลยถ้าไม่ตาย อันนี้ก็จะฮิวใครก็ลากได้นะผม ประมาณนี้ เอ้ย โอ้โหนี่ฮิวหมูได้ด้วยเหรอ นี่ฮะภาพสวยๆแบบนี้นะฮะ เจอแล้วครับจอมมารนะฮะ จอมมารนี่ไม่น่ากลัวเลยครับธรรมดาจัด อันนี้ก็ เป็น cutscene แต่นี้ถ้าไม่ตายนะใส่ตรงนี้ ไปเยี่ยง โดนเต็มๆนะไอตัวนี้เก่งนะตัวฮิวที่มีนางฟ้าแล้วก็ ตัวปีกตัวนี้นะ วาเคลี่ปีกตัวนี้แม่งโอ้โห damage แรงนะผม โอเค ฉาก title แรกผ่านไปนะฮะ นี่ต่อไป ตัวที่แจกเริ่มต้นจริงๆนะจะมีไม่กี่ตัว งานดีภาพสวยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆทุกวันนะฮะ ก็ฝากร้านเติมเกม OTOPUP ของเราด้วยนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OTOPUP อย่าบอกนะแจกตัวนี้มาตัวเดียว นั่นไง แล้วก็มากระชาฟรีนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นตัวแจกเหมือนกันนะครับผม ตัวธนูหนึ่งดาว tier A ด้วยนะครับผม เอากดไปนะฮะ confirm มี2ตัวแล้วครับพวกเรานะฮะ ด่านหนึ่งมาครับผม เฮ้ยอันนี้ตัว S เหรอ เฮ้ยแจกตัว S ตัวนี้เลยครับผม วิ่งอย่างนี้ก็ไอเดลเดี๋ยวงานนี้ <laughs> จัดทีมต่อสู้นะฮะ โอ้ภาพสวยจัด นี่รอ ulti นะครับผม อันนี้มี wave wave แรกอย่าเพิ่งใช้ก็ได้เพราะ ulti ยังไม่ขึ้นนะฮะ เอาไว้ใช้ wave 2นี่เจอบอสแล้ว ทำดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราเปิดเสียงได้ก่อนนะ อันนี้โจมตีเป็นลูกพัดเนี่ยดาบปึ้มโอ้โห ทำให้ตายอีกครับทีปังเนี่ย แสดงว่าไอ้ตัวนี้ฆ่าตายแล้วฆ่าได้อีกเนี่ยตะกี้ ไอ้ย่าใช้ skill ซ้อน2ได้เลยนะฮะ2รอบซ้อน งานดีเอาเรื่องนะเนี่ยใครมองหาเกมใหม่ๆเล่นก็เกมนี้ก็เหมาะเลยนะฮะ แนวนอนภาพสวยด้วย มาถึงเว็บ เอ๊ยยังนะฮะอันนี้ นี่ฮะ มีอัพฮีโร่เลยนะฮะแม่งแจกทยิตดาบสวยซะด้วยนะฮะ อันนี้เหมือนอัพขอบนะเนี่ย ค่อยๆเล่นไปเขา สอนแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละนะฮะ เอาละครับผมด่านนี้เจอมีบอสตลอดเลยนะเนี่ย พลังเราสีเขียวนะฮะเกตมานาท่าไม่ตายสีเหลือง ไปเยี่ยงกระเด็น <laughs> อย่างโหดนะฮะ อ้าวได้ตัวนี้มาเป็นพวกนะฮะ JA ก็ กดฮีโร่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เขาให้อัพตรงนี้อีก สายสัมพันธ์เนาะมีสายสัมพันธ์ด้วยครับ เพิ่มAC บวก 2% นะ น่าจะเป็นความแม่นยำ อันนี้มีบวกเวลด้วย แต่เขายังไม่ให้อัพนะฮะ ก็ทำตามที่เขาแนะนำไป ใส่ตัวนี้ลงไปนะฮะ เอาเลยครับผม อันนี้มันเป็นกึ่ง damage กึ่งแทงนะเป็นรูปขวาน อันนี้เป็นตัวยิงไกลอันนี้เป็นตัวเวทนะฮะ จะได้เห็นตัว ulti เวทหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ย่าตัวนี้โคตรเท่ระดับ SS อุ้ยมี S ก็ SS ด้วยนะฮะ สงสัยเราจะฆ่าตายก่อน แรกๆก็ง่ายอย่างนี้เลยครับ <laughs> หลังๆก็น่าหวาดเสียวน่าดูนะฮะ นี่ตอนนี้ยังไม่มี auto เอ้ยยังauto ยังไม่มีนะเนาะ เล่นมือไปก่อนนะคูณ2ก็ยังไม่เปิดนะฮะ รับกล่องไปนะผม น่าจะมีกล่อง AFK แหละนะฮะ ต่อไปให้อัพอะไรเอ่ยนี่อัพเลเวลนะครับผม นี่ฮะ ให้อัพอย่างละจึ๊กครับแนะนำอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะตาม ABC แนะนำก็ทำไปก็เล่นไปนะตามที่เขาแนะนำเนาะ ลุย ตอนนี้ศัตรูเริ่มเยอะแล้วครับเริ่มมั่วแล้วตอนนี้ <laughs> กด auto ได้เลยครับตอนนี้คูณ2ได้ด้วยนะครับผม คูณ2นะฮะ ชิลครับผม auto เลย ไอ้ยะ มีเด้งเลือดด้วยที่98นะฮะ ของมันเอง อันนี้ก็รับกล่องไปเอายังครับผม ตอนนี้ก็ให้อัพตัวนี้ นี่ฮะ skill เอา skill ได้ด้วยนะฮะ แต่นี้แรงขึ้นแน่นะครับผม ลุยต่อครับผม ภาพบรรยากาศเกมก็ ดูดีนะฮะ มุมมองบุคคล bird's eye มองจากข้างบนมองข้างล่างนะฮะ เหมือนมันเด้งเลือดด้วยเห็นไหมตะเกีย107นะฮะตัวแทงเรา เจอตัวนี้อีกแล้ว ดาวมี6ดาวแสดงว่าต้องเอาตัวซ้ำเยอะมากทำดาวนะฮะ ก็เป็นหนึ่งเกมที่น่าเล่นสุดๆเลย แต่ไม่มีภาษาไทยนะฮะ แปล skill กันสนั่นเลยงานนี้ โอเคนะฮะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นด่านแนะนำหรือเปล่าเนี่ยเอาเก็บกล่องแล้วนะผม นี่มีเศษตัวแจกด้วยขอบสีฟ้า ไปต่อครับผม เลิกสอนยังฮะ นี่ครับผม <laughs> แจกตัวนี้อีกครับผม เฮ้ยอันนี้เหมือนตัวแรกที่เราสู้กันเลยนี่หว่า โหนี่ระดับ tier SS เต็มเลยนะผม มีอยู่4ตัว บวกเลเวลตอนนี้นะครับผม แล้วก็บวกอันนี้ด้วยขอบนะฮะเพิ่ม ATK อันนี้ก็บวกไปด้วยนะฮะ บวกหมดเลยตอนนี้ ให้บวกแค่3มันแนะนำอย่างละจึก2จึกนะครับผมแต่เราก็ผ่านด่านได้ครับแรกๆยังไม่ยากนะ นี่ภาพสวยมาก งานดีมีคุณภาพ อีกแล้วครับท่าน โอ้โหมันพุ่งไปเสียบถึงนู่นเลยว่ะ กดออโต้ไม่ได้ด้วยด่านนี้ให้เล่นมือนะฮะ แจกตัวโหดๆนะแต่ไม่มีตัวฮิวอ่ะ เอา <laughs> โอ้โหฟันไม่ถึงเลยฮะ ธนูยิงไปเปี้ยงเขาให้ เรียบร้อยนะฮะ รัศมีฟันไม่ถึง เอาละครับด่านสุดท้ายนี้น่าจะมีกุญแจเปิดกระชาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ออโต้ได้แล้วครับผมเหมือนเดิม แต่กี้มันแค่แนะนำไอตัวไอเนี้ย ไอตัว damage เราอะเสียบ ถึงด้านหลังเลยนะทะลุเลยนะ อันนี้มันมาตัวเดิมแต่ว่า6ดาวเหลืองเต็มเนี่ยตอนนี้ ไปเยี่ยงกระเด็น เรียบร้อย6ดาวเหลืองก็แพ้นะฮะ เอามีต่ออีกครับผม อันนี้6ดาวม่วงฮะเอาเวกมาเต็มที่เลยนะฮะ โอ้ยมีสตันด้วย ก็เสร็จเรานะเรามาแบบ ลุมกระหน่ำเลยนะผม เรียบร้อย 3 ดาวนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีภาษาไทยเปล่า ได้กุญแจแล้วครับผม ไขอะไรเอ่ยไขฝั่งซ้ายมือ แจกตัวละคร สีฟ้า tier A ไม่รู้เก่งไหมแต่น่ารัก <laughs> ดูดีมีสกุลเลยฮะงานนี้ อย่าบอกลงได้อีกตัวหนึ่งนะ นี่ให้อัพขอบต่อนะฮะ อัพให้หมดเลยไหม อัพให้หมดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ skill ก็จะเพิ่มขึ้นมานะฮะ ก็รับกล่อง ให้ไปด่านต่อไปนะผม โถเหม็นแจกเลยนี่ลงได้5ตัวนะผม โอ้5ตัวเลยนะ มันเลยนะเนี่ยมั่วจัดเลยนะเนี่ย ธนู2เวท1แทงกึ่ง damage 2นะฮะ โอ้โหไอ้นี่ยิงถึงนี่เลย เรียบร้อย ก็ทีมแจกมาครบๆเลยนะก็เหมือนมีเด้งฮิวหน่อยๆสักตัวหนึ่งไม่รู้ตัวไหนมันฮิวนะฮะ ต้องเปิดระบบยาวๆเกมนี้ มีอะไรแจกไหม เลิกสอนแล้วใช่ไหม เอาแล้วมันเลิกสอนแล้วนะฮะ แล้วก็ไปอัพตัวละครตามอัธยาศัยเลยนะเนี่ย นี่เลเวล เอาให้ตันนะเลเวล7นะผม เอาแทง เอาแทงดีกว่านะฮะ7ไปเลยนะฮะ เอา7ไม่ได้เหรอ เอาพลังหมดเวรกรรม ชิบหายแล้ว อันนี้ก็อัพขอบไปแล้วเนาะ น่าจะมี reset ตัวละครนะอัพไปเถอะนะนี่พอต้องกวาดล้างเอานะผมเนี่ยพวกนี้ อันไหนกวาดล้างได้มันก็จะบอก เดี๋ยวมาดูกันว่าแจกอะไรบ้างนะผม login วันแรก อีเวนต์ ได้เศษ10 อันนะฮะ กาชา อันนี้ฟรีเพชรโอ้โห ต้องใช้เพชรเปิดครับทุกคน 2,700 โอ้โห มีการันตี1,000ด้วยนะฮะได้ตัวแร S ไป อันนี้เปิดฟรี โอ้ต้องเล่นยาวเลยแหละครับถึงจะมี ที่เปิดนะฮะ อ้าวมันให้อัพฮีโร่ นี่ฮะเศษอัพดาวนะฮะ10 เศษ นี่เป็น2 ดาวแล้ว แล้วก็ เลเวลประสานกันเนาะ โอ้โห ต้องใช้ตัวสับเยอะมาก ไม่ต้องสอนแล้วมั้ง Mission System ต้องปลดล็อกตรงนี้นะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นงานดีนะฮะเอาเรื่องอยู่นะฮะเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่า มีภาษาไทยปะ ไม่มีครับผม <laughs> ไม่มีเลยนะฮะ เปลี่ยนภาษาไม่ได้ โค้ดใส่ตรงนี้แต่โค้ดจะไม่มีแจกเลยนะฮะ ก็ให้จบด่าน 2-3 เนี่ยมันจะเปิดระบบอีกเนาะ เดี๋ยวมาฟัง เสียงเอฟเฟกต์ก่อนนะฮะ โอ้ฉากนี้สวยมากนะ ก็เล่นแล้วเพลินดีครับสนุกดี สาวกแนวจัดทีมต่อสู้ห้ามพลาดไม่รู้เป็น idle หรือเปล่านะเพราะกล่องยังไม่เปิดเลยแต่มันวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยเหมือน idle เลยนะ เป็นงานจัดทีมต่อสู้ที่สวยอะ แล้วก็มีใช้พลังงานด้วยนะครับผม ดูภาพสิครับ โอ้ งานดีเอาเรื่องครับห้ามพลาดเด็ดขาดเกมนี้บอกเลยนะฮะ เล่นเพลินแล้ว17 นาทีกว่านะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวไปเปิดระบบกันยาวๆ ไปก่อนเลยครับเจอกันใหม่สวัสดีจ้า